สวัสดีครับเพื่อนๆครับต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับเวลาเราขายดีน้ำซุปแห้งหม้อตอนบ่ายๆนะครับเราจะขายเพิ่มเพราะว่าเรามีเนื้อเหลืออยู่ครับแต่น้ำซุปมันไม่พอขายแต่เนื้อเรายังมีวัตถุดิบเรายังมีอยู่เราก็ทำน้ำเติมเหมือนที่ผมทำคลิปให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรไงล่ะ วิธีการทำเนื้อตุ๋นเหมือนผมเนี่ยครับ เวลา เราจะขายเนี่ยต้องทำไว้ก่อนตั้งแต่เมื่อวานครับเนื้อต้องมีครับเพราะว่าเนื้อต้มวันหนึ่งเนี่ยต้มครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชั่วโมง2ชั่วโมงจะได้กว่ามันจะได้มันใช้เวลาตั้ง3-4 ชั่วโมงถึงจะเปื่อยบางตัวครับอย่างน่องลายไส้เนี่ยก็ใช้เวลานานเอ็นแก้วก็ใช้เวลานานก็ควรจะมีทำไว้เยอะๆครับทำไว้แล้วเวลาจะขายเราก็เอาในตู้เย็นมา ขายเพราะเรา ทำเสร็จเราแช่ในตู้เย็นไว้มาดูผมจะแนะนำเพื่อนๆครับเนี่ยอย่างนี้ครับ เปิดไฟให้ดูกับมันมืดนี่ครับ เนี่ยครับเนี่ยพวกนี้ที่เราทำไว้แช่แข็งไว้แล้วนะครับเห็นไหมมีไส้มีน่องลายมีลิ้นมีเอ็นแก้วมีม้ามมีขอบกระด้งครับควรมีตู้เย็นแบบนี้นะครับเนื้อเปื่อยก็แช่ไว้ลักษณะแบบนี้ครับเนื้อเปื่อยครับเนี่ย เนื้อเปื่อยคือเอาออกมาตัวนี้ครับแช่ไว้งี้เลย เนื้อเปื่อยเนื้อ3ชั้นที่เราเตรียมที่จะมาอุ่นเพื่อที่จะขายในวันนี้แหละ ตอนนี้ ข้างนอกหน้าเตา ผมต้มเนื้ออยู่ผมสามารถขายได้เลยเพราะว่า ผมมีวัตถุดิบอยู่แล้วเอาตามผมมาจะแนะนำเพื่อนๆตามมา มาดู เดินมาครับเดินมาดูครับคือ เรามีหมดแล้วครับไม่ว่าจะลิ้นน่องลายไส้ม้ามเอ็นแก้วขอบกระด้งครับเนี่ยพอน้ำเดือดอย่างเงี้ยเราสามารถขายได้เลยครับ น้ำเดือดแบบนี้เราสามารถขายได้เลยเพราะเรามีของพวกนี้อยู่แล้วแต่เนื้อพวกนี้ยังไม่เปื่อยนะนี่ยังไม่เปื่อยเพราะเราเพิ่งหย่อนน้ำเพิ่งเดือดอ่ะ มีอะไรบ้างมีเนื้อเปื่อยตัวเนี้ย ตัวนี้ครับมาเขาดูใกล้ให้มาดูใกล้ตัวเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยเราจะมีเนื้อพวกเนี้ยครับ อันนี้คือเนื้อเปื่อยตัวเนี้ยลูกค้าสามารถเข้ามากินได้เลยเพราะมันสุกแล้วเราที่เราเอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาอุ่น ครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับตัวนี้ก็คือลูกชิ้น มีเนื้อสดมีตับ ง่ายว่าเราพร้อมแล้วพร้อมที่จะขายแล้วแต่เนื้อที่เราหย่อนเมื่อเช้าเนี่ยซื้อมาจากตลาดล้างแล้วทำความสะอาดหย่อนเนี่ยยังไม่เปื่อยครับเพราะว่าเราเพิ่งหย่อนเนื้อมันใช้เวลานานกว่าจะเปื่อย 3-4 ชั่วโมงนู่นแหละครับถึงจะเปื่อย พอเราเปิดร้านเสร็จปุ๊บเรามีขายเพราะเรามีเนื้อในตู้เย็นอยู่แล้ว ที่ผมบอกว่าทำแล้วเก็บไว้3 เดือนก็ไม่เสียครับเพื่อนๆที่สนใจซอสแตกซิกนะครับวิธีการทำของผมก็ผมเคยบอกไว้หลายรอบแล้วในคลิปนะครับนะตัวนี้ซอสตัวนี้ไซส์2 ลิตรราคา300 บาทตัวนี้ไซส์450 ml ครึ่งลิตรนี่แหละประมาณครึ่งลิตร80 บาท ร้านค้าจะใช้ตัวนี้กันเยอะครับร้านค้าจบที่ซอสตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องไปหิ้ว น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำกระเทียมดองน้ำมันหอย น้ำปลาชูรสรสดีไม่ต้องไปครับใส่ตัวเดียวจบเพราะมัน มันมีคุณภาพที่เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆที่มันกลมกล่อมอยู่แล้วตัวเนี้ยครับใส่ไปเลยมันจะละลายได้ทันทีในหม้อครับไม่เหมือนพวกที่เราใส่ไปกว่ามันจะละลายกว่ามันจะเข้ากว่ามันจะมิกกันที่เราทำอยู่ทุกวันมันใช้เวลานานของผมแป๊บเดียวได้เลยครับเหมือนกันตัวนี้เครื่องเทศซองหนึ่ง50 บาทครับ หย่อนแป๊บเดียวกลิ่นออกแล้วครับไม่เหมือนที่บางคนเขาใส่นะเพื่อนๆที่ใส่เป็นกิ่งครับอบเชยใส่เป็นกิ่งโป๊ยกั๊กใส่เป็นกิ่งเลยใส่เป็นกิ่งเป็นกิ่งเป็นก้อนเป็นเม็ดเป็นอะไรก็ว่าไปไม่ผักชีเนี่ยแล้วก็เอาไปใส่ห่อผ้าขาวบาง หย่อนลงไปในหม้อกว่ากลิ่นมันจะออกมันใช้เวลานานตัวนี้ที่ผมทำให้ดูนะครับแป๊บเดียวกลิ่นมันออกเลยครับตัวนี้แล้วจะไม่มีกลิ่นคาวเนื้อมีแต่กลิ่นความหอมชวนให้ลูกค้าอยากจะกินครับมันมีความหอมละมุนของเนื้อไม่มีกลิ่นคาวเนื้อครับสนใจแนะนำ ทักมาในเพจเต๋าแตกซิกนะครับเพจเต๋าแตกซิกทักเข้ามาเลยจะมีทักไปในกล่องข้อความเพจนะเพื่อนๆกล่องข้อความเพจเดี๋ยวน้องๆจะค่อยๆไล่ตอบทีละคนทีละคนทีละคนครับตอบช้าหน่อยแต่ตอบอยู่แล้วเพราะว่าไม่อยากให้มันหลุดครับถ้าเรามัวจะข้ามไปตอบมันจะหลุดน้องๆบอกมันจะหลุดค่อยๆไล่ๆตอบครับโอเครีบขายของก่อนบรรยากาศร้านตอนเช้ากำลังเปิดร้านอยู่เนี่ยครับ นะโอเคขอให้เพื่อนๆที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เหมือนกันขายดีๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย